พิทบูลผสมสองตัวเข้าขย้ำเด็กสิบสองขวบพ่อพาเข้าแจ้งความ นายสามารถป้อมทองอายุสามสิบหกปีได้พาเด็กหญิงอภัชยาป้อมทองลูกสาววัยสิบสองปีเข้าแจ้งความร้องทุกข์กับพันตำรวจโทธีทัศน์ดารุณจันทร์สารวัตรสอบสวนสถานีตำรวจภูธรหนองปรือหลังจากลูกสาวถูกสุนัขพิทบูลผสมจำนวนสองตัวกัดจนได้รับบาดเจ็บส่วนเจ้าของได้มอบเงินให้ ห้าพัน บาทแล้วนิ่งเฉย ส่วนสาเหตุที่เข้าแจ้งความนั้นเพราะลูกสาวของตนเองเป็นผู้หญิงและกลัวเกิดอาการระยะยาวเพราะตอนนี้ลูกสาวตนเองหวาดกลัวหากมีสุนัขตัวเล็กหรือตัวใหญ่เดินเข้าใกล้ รวมทั้งบาดแผลที่ถูกสุนัขกัดนั้นอาจจะทำให้เสียโฉมได้ เด็กหญิงอภัชยาป้อมทองเล่าเหตุการณ์ว่าขณะที่เดินไปซื้อของกำลังจะถึงร้านจู่ๆก็มีสุนัขวิ่งออกมากัดหนูทีเดียวสองตัวแต่เจ้าของสุนัขได้วิ่งตามมาและพยายามดึงสุนัขออกแต่สุนัขไม่ยอมและได้พยายามกัดและสะบัดจนตนเองล้มไปพร้อมกับรถจักรยานยนต์จากนั้นเจ้าของสุนัขได้มาล้างบาดแผลให้ และล้างแผลเสร็จแล้วเจ้าของสุนัขก็หายไปซึ่งคนแถบนั้นได้บอกเจ้าของสุนัขว่าทำแบบนี้ไม่ได้ต้องพาไปที่โรงพยาบาลเขาจึงพาหนูไปหาหมอที่โรงพยาบาล ด้านนายสามารถป้อมทองได้เล่าว่าที่เขามาแจ้งความร้องทุกข์ในวันนี้ก็กลัวว่าลูกสาวจะไม่ได้รับความเป็นธรรมและกลัวน้องมีปัญหาเกี่ยวกับขาเพราะน้องเป็นผู้หญิงถ้าเป็นผู้ชายก็คงไม่ได้คิดอะไรมากและมาจ่ายเงินให้แค่เพียง ห้าพัน บาทแล้วก็จบๆกันไปและเจ้าของสุนัขก็ดูเหมือนไม่ได้สนใจในการที่จะดูแลลูกสาวตนเองอีกด้วยจึงอยากให้เขามาดูแลให้เต็มที่กับน้องและที่เขามาแจ้งความก็อยากให้เจ้าของสุนัขมาพูดคุยตกลงต่อหน้าเจ้าหน้าที่ตำรวจและอยากให้เจ้าของสุนัขมีความรับผิดชอบและดูแลสุนัขให้ดีกว่านี้ นอกจากนี้แล้วเจ้าของสุนัขยังเคยมาบอกว่าสุนัขก็เคยกัดเจ้าของแต่ทำไมไม่ปิดประตูบ้านปล่อยให้สุนัขของตนเองนั้นวิ่งออกมากัดคนอื่นได้ทางด้านพันตำรวจโทธีทัศน์วรุณจันทร์สารวัตรสอบสวนสถานีตำรวจภูธรหนองปรือในเบื้องต้นได้สอบปากคำและลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐานก่อนจะเรียกเจ้าของสุนัขมาพูดคุยและดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไป News ยี่สิบสี่ อัมพรแสงแก้วภาพข่าวนิราชทิพย์ศรีรายงาน